สวัสดีค่ะ
เอาจริงนะพี่นันนะผมไม่มีปัญหาอะไรกับพี่หรอก
เออเออ
ผมรักพี่มากเลยผมพูดตรงๆผมรักพี่มาก
แล้วพี่บอยอ่ะ
ผมจะเล่นกับเขาอยู่เนี่ยไม่ค่อยถูกโฉลกกันเนี่ย
จริงเหรอจะเล่นกับสวัสดีค่ะ
อุ๊ยอันนี้
จะเล่นกับพี่บอยเหรอ
จะเล่นกับพี่บอยเนี่ยแต่พี่นันไม่เป็นไรเนี่ยผมรักพี่นันตลอดแหละนะพี่นันมีอะไรผมรักพี่นันจริงๆผมรักพี่นันเสมอนะครับ จริงผมรักพี่นันเสมอแต่พี่บอยเนี่ยผมไม่ชอบนะผมจัดแน่ แป๊บดีไหมเนี่ยแป๊บเหมือนเดิมครับ
สีอะไรอีกแล้วเข้าต่อเลยนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ได้เลยหมด
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยโหมาธรรมดาได้เหรอวะ
ทำไมอ่ะพี่ทำไมผมจอดตรงนู้นไม่ได้ครับผมอยากรู้
มันเป็นร้านที่เขา
แล้วอะไรเนี่ยยังไม่เสร็จอีกเหรอ ให้เวลาตั้งนานแล้วเนี่ย ฮะ คุณยังอยากทำธุรกิจนี้อยู่ไหมครับผมให้เวลาคุณมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยหลายเดือนแล้วนะครับ
อ๋อดังแล้วว่างั้น
โอ้โหมันไม่ได้ดังอะไรหรอกมันช้าไงพี่มันช้าอ่ะ
ดังแล้ว ดังแล้วว่างั้น
ขอโทษนะครับลูกค้าสวัสดีครับผมขอโทษนะครับเสียผมขอโทษครับ ไม่ได้เลยอ่ะ
ดัง แล้วว่างั้น
ดังแล้วว่างั้น
ดังแล้วว่างั้นเสียเมื่อกี้ได้เสีย
เดี๋ยวผมขอโทษนะครับเสียแป๊บนึงนะครับผมขอเคลียร์ก่อนเนี่ย
โอ้โห
โอ้
เสียผมว่าย้ายเลย
ได้เลย
ผมว่าย้ายดีกว่า
สีโอเคไหม
ผมโอเคอะไรพี่เนี่ยสีก็ได้อยู่แหละแต่ว่าการแรปเนี่ยช้าจริงๆเลยดูนี่ ไม่ทันใจยูทูบเบอร์ระดับประเทศเลยพี่
ฮะ ฮะ
ไม่ทันใจยูทูบเบอร์เลย
เอา คุณสั่งวันไหน
ดูแล้วตรงไหมเนี่ยดูนี่เนี่ยมันเฉียงมาเนี่ย
มันยังไม่เสร็จมันติดข้างบนอยู่
ฮะ มันเฉียงมาเนี่ยมันยังไง
มันติดข้างบนอยู่
มันเฉียงไหมคุณมาดูนี่เนี่ยคุณมาดูนี่กล้องเข้ามาใกล้ๆเนี่ย
ฮะ
ไม่ยังไม่เสร็จ
มันยังไม่เสร็จ
ฮะ
มันยังไม่เสร็จ
เอามึงก็มาแปะดิจ้ะมึงเสร็จแล้วแปะเรา
เออ โอ้
เขาพูดขนาดนี้ไม่จะมาแปะเขาอีก
นี่รถมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
เสร็จแล้ว
เอาฮะ